นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกท่าน ก่อนอื่น ขอหัวหน้าห้องนะครับ แต่ละแถวมีหัวหน้าห้องให้หัวหน้าห้องมารับหนังสือตรงโต๊ะหน้าเวทีนี้โดยด่วนเลยนะครับเดี๋ยวแดดร้อนแล้วก็จะรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยก่อนที่จะเรียนหนังสือครับ เร่งมือหน่อยนะครับรีบเดินครับ หัวหน้าห้องมารับเพื่อนำไปแจกให้กับเพื่อนๆในแถวให้ครบทุกคนครับ
ทุกคนสวยๆด้วยนะคะลูก สวยแล้วนะ ขอบคุณ
พี่หนูม.3อย่าเพิ่งนะม.1ก่อนม.1ก่อน
ครับเร่งมือหน่อยนะครับเดี๋ยวพอได้รับคนละหนึ่งเล่มแล้วจะแนะนำวิธีใช้สัก
ตัวเองไปดูไปบอก ตัวเองไปดูไปบอก
แป๊บหนึ่ง ก่อนที่แดดจะมาแรงกว่านี้
แต่ละแถวอยู่แล้วค่ะที่เขาเดินไปเราจัดเด็กไปให้แล้ว
หัวหน้าห้องมารับแล้วช่วยแจกให้เพื่อนๆในแถวด่วนนะครับ
เขาให้หัวหน้าห้องมารับไม่ใช่เตงเดินไปแจก เมื่อกี้เขามาแล้วเตงให้ไปเลยดิ
ต้องใจครับ